ครับก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปทำการปะยางรถหัวลากนะครับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือรถหัวลากนะครับที่เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเป็นรถหัวลากสำหรับลากรถเข็นคนพิการนะครับในเคสนี้นะครับพี่ๆเขาก็ได้นำเข้ามาให้ทำการ อ่าปะยางนะครับโดยนะครับที่ได้นำรถคันนี้เข้ามานะครับก็คือได้โทรประสานกันก่อนแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะทำการเปลี่ยนยางในนะครับเพราะ รู้สึกว่ายางในมันน่าจะเปื่อยนะในความคิดของผมเพราะว่ารถมันจอดทิ้งไว้นานนะครับยางในน่าจะเปื่อยแต่ทีนี้นะครับอพอเขาโทรถามนะครับผมก็บอกว่าให้ถ่ายรูปยางนะ ที่ตัวยางนะครับจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับว่าเป็นวงล้อขนาดไหนนะครับ ทีนี้พี่เขาก็ไม่สามารถที่จะนั่งลงมาถ่ายได้นะครับเพราะว่าเขานั่งวีแชร์อยู่นะครับทุกท่านนะก็เลยนะครับเอาส่งเข้ามาให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับในเคสนี้นะครับเราก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะว่า ลักษณะของยางนะครับสำหรับ รถหัวลากที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ยี่ห้อไหนนะให้เราสังเกตดูดีๆนะครับยางนอกเขาจะเขียนไว้อีกแบบหนึ่งยางในเขาจะเขียนไว้อีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนะเผื่อใครมีนะครับญาติพี่น้องที่เป็นคนพิการซื้อรถแบบนี้มาใช้นะครับถ้าซื้อรถแบบนี้มาใช้จะได้รู้นะครับว่าเวลาที่ยางนะครับยางในมันขาดมันเปื่อยมันรั่ว นะครับหรือว่าอยากจะทำการเปลี่ยนยางนอกยางในนะครับเราจะต้องดูเบอร์ที่ไหนนะครับเบอร์อะไรบางคนนะครับอยากจะสั่งมานะครับเผื่อใช้งานนะครับเผื่อสำรองไว้นะครับจะไปสั่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยางเบอร์ไหนนะครับดังนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวผมนะครับจะถ่ายเบอร์ของยางให้ดูนะ ต้องย้ำนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเบอร์ของยางนอกกับเบอร์ของยางในนะครับจะไม่เหมือนกัน นะดูดีๆนะครับในเคสนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับในเคสนี้เดี๋ยวเรามาทำการถอดยางออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ายางเส้นนี้มันรั่วที่ไหนรั่วยังไง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันรั่วที่ไหนรั่วยังไง อ่าตรงนี้นะครับตรงจุ๊บลมนะครับรู้สึกว่ามันจะมีร่องรอยคล้ายๆกับไฟไหม้นะครับอ่าก็คือมันเปื่อยนั่นเองนะครับทุกท่านยางมันเปื่อยนะเดี๋ยวผมจะ อ่าพยายามซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับว่าลักษณะยางเปื่อยมันเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ใกล้ๆนิ้วโป้งผมเนี่ยเห็นไหม อ่าใกล้ๆนิ้วโป้งผมนะครับยางพวกนี้นะครับขัดเยอะก็ไม่ได้ถ้าขัดเยอะนะครับขัดเยอะคือทะลุนะครับพี่น้อง เอฟ ซี และใกล้จุ๊บลมด้วยนะครับในเคสนี้ นะครับอ่าเรายังไม่รู้นะครับว่า มันรั่วตรงจุดนี้หรือเปล่าเราต้องทำการเติมลมเข้าไปดูก่อนนะครับเติมลมเข้าไปเพื่อหาตำแหน่งที่มันรั่วนะครับว่ารั่วกี่แผลรั่วเล็กรั่วน้อยรั่วใหญ่แค่ไหนนะครับพี่น้องนะอันนี้ผมก็จะทำการเติมลมเข้าไปนี่พอผมกดลมเติมเข้าไปปั๊บลมออกไปทั้งหมดเลยนะครับอ่าลมมันรั่วออกไปทั้งหมดเลยนะครับในกรณีที่เราเจอยางนะครับยางเก่าในลักษณะแบบนี้ผมไม่อยากให้เติมลมเยอะนะเพราะว่า ในกรณีที่ผมเจอมาเนี่ยนะครับยางสำหรับรถอ่าสำหรับรถที่บดยางมายางมันพับมันปริแล้วนะครับหรือว่ายางมันเปื่อยแล้วในลักษณะแบบนี้ผมเติมลมเข้าไปมันเคยแตกใส่หน้าผมนะครับอ่ายางแตกต่อหน้าเลยนะครับแป้งที่อยู่ข้างในเต็มหน้าดีนะมันไม่ฟาดตาผมนะครับสำหรับยางที่มันแตกนะครับดังนั้นนะครับในการที่เราเช็คแบบนี้ให้ระวังเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าผมเจอมาจริงๆนะครับเติมลมเข้าไป ยางแตก นะครับเป็นกลุ่มควันฟุ้งเลยนะเพราะว่าข้างในมันจะมีแป้งด้วยนะครับวันนี้ให้ระวังนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการเติมลมเข้าไปแล้วสิ่งที่เราเจอก็คือนี่แหละนะครับมันรั่วนะครับบริเวณที่ผมได้บอกไปก็คือด้านข้างๆจุ๊บลมนะครับ ทีนี้มันอยู่ด้านข้างของจุ๊บลมนะครับมันจะปะไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่าจุดหนึ่งมันแข็งจุดหนึ่งมันอ่อนจุดหนึ่งมันนูนนะครับจุดหนึ่งมันเรียบนะครับมันอยู่ใกล้กันเวลาที่เราเอายาง ยางปะนี่แหละมาปะลงนะครับมันจะอ่าเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยจะอยู่นะครับแต่ในเคสนี้นะครับเราทำการขัดออกแล้วทำความสะอาดแล้วนะครับทากาวแล้วปล่อยไว้ให้แห้งนะพอเราปล่อยไว้ให้แห้งแล้วเราก็จะนำพลาสเตอร์นะครับหรือว่าแผ่นปะมาปิดลงไปนะครับทุกท่านนะในเคสนี้เราจะปะแล้วก็เติมลมเข้าไปเพื่อประคองยางนอกไว้ก่อนไม่ให้ยางนอกมันเสียรูปทรงนะครับไม่ให้ยางนอกมันเสียรูปทรงแล้วเราจะทำการสั่งนะครับยางในตัวใหม่มาใส่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่เราไม่รู้หรอกนะครับว่าตอนนี้เราจะปะได้หรือไม่เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะครับว่า หลังจากที่เราขัดทำความสะอาดแล้วด้วยกระดาษทรายนะครับทากาวปล่อยไว้ให้แห้งนะครับหลังจากนั้นก็เอายางปะมาปะในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการปะยางในนะครับอันนี้เป็นการปะที่ผิดวิธีนะจริงๆแล้วเขาไม่ให้ปะนะใกล้จุ๊บลมนะครับอ่าตรงนี้เราก็จะรีดลมออกก่อนเมื่อเราไล่อ่าลมจากตรงกลางออกมาขอบนอกอ่า ถ้าเราคิดว่าไล่ออกมาหมดแล้วเรียบแล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำการเคาะนิดนึงนะครับเคาะเพื่อให้มันสนิทกันยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกท่านเพราะว่าแรงกดของมือเรามันอาจจะน้อยนะครับเราก็อาศัยหลักการเคาะให้มันสนิทกันนะครับเมื่อเราเคาะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับในเคสนี้นะครับผมไม่ test ข้างนอกดีกว่านะครับผม test ข้างในนะอ่าใครจะดึงเอานะครับพลาสติกออกก็ดึงได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาล่ะทีนี้เรามาดูเบอร์ยางนอกกับเบอร์ยางในกันนะครับทุกท่านนะอ่าผมตัดภาพมาให้ดูนะครับนี่นะครับเบอร์ยางนอกกับเบอร์ยางในเห็นไหมยางนอกนะครับเบอร์อะไรนะเห็นไหมนะสิบสอง หนึ่งทับสองคูณเท่าอ่าสองจุดสี่ศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะสำหรับยางนอกส่วนยางในนะครับสิบสอง หนึ่งทับสองคูณ สอง หนึ่งทับสองนะครับสิบสองนิ้วครึ่งคูณสองนิ้วครึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับยางในนะเวลาที่เราสั่งเราจะต้องสั่งมาให้ตรงนะครับอ่าตรงรุ่นตรงเบอร์นะครับถ้าเราสั่งมาไม่ตรงมันใหญ่เกินไปมันก็พับถ้าเล็กเกินไปมาเติมลมเยอะมันก็บางนะครับมันก็มีโอกาสที่จะรั่วนะครับสำหรับรถพ่วงนะครับหัวลากตัวนี้นะครับราคาได้ยินว่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หัวหัวลากหัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้ใครอยากจะซื้อนะครับเขาว่าเขาจะขายออกอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ผมยังไม่รู้ราคานะครับน่าจะหมื่นปลายๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าราคามันอยู่ สองหมื่น ปลายๆเขาว่างั้นนะอ่าเขาน่าจะขายหมื่นปลายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาก็แล้วกันเม้นเข้ามาก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครอยากจะซื้อต่อนะครับคลิปนี้จบเท่านี้ครับ